เดี๋ยวยังไงดิฉันจะรีบจัดการให้เรียบร้อยเลยนะคะ
อืม ผมเห็นมาแล้ว คุณน่ะทำดีแล้วผู้จัดการ นี่แม่ค้า พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ได้ผล ยังไม่ทันได้เห็นฝีมือผู้จัดการคนใหม่เลย
ทำไมมันจะไม่ได้ผลล่ะคะพ่อ อย่างน้อยก็เป็นทางลัดที่ทำให้เห็นนิสัย และก็พฤติกรรมของผู้จัดการคนใหม่ ทั้งมารยาทและก็กฎระเบียบ ไม่ผ่านสักข้อเลยค่ะพ่อ
อืม ก็จริง นี่ คุณผู้จัดการ การจะคุมคนงานน่ะ มันต้องอาศัยความยืดหยุ่น แล้วก็น้ำใจ มันถึงจะซื้อใจพวกเขาได้ ผมว่านะ คุณคงไม่ผ่านงานนี้แน่ๆ ทำไมคนดีหายากอย่างนี้ เอาไปก่อนนะลูก
เออ เออท่านประธานคะท่านขอโทษค่ะท่านประธาน เออคุณหนูคะ เออคุณหนูคะคุณหนูช่วยพูดกับท่านประธานให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่ไง เวทมนต์ของฉัน เสกให้เธอหายไป
คุณหนู คุณหนู